เอาบชน นะครับบปปสปราบปรามยาเสพติดบชก แล้วก็เทคโน อ่า ตำรวจเทคโน ร่วมกันเป็นทีม นะครับและก็ทำให้ส่งอสสนะครับ ทีนี้ที่คุณจับเนี่ยเมียตู้ห่าวนะครับคุณว่าเขาเป็นฟอกเงินห้าคน สรุปแล้วเขาจับมาเก้า เป็นฟอกเงินห้า นะครับอ่าแล้วก็เป็นสมคบ สาม คุณจับเพิ่มอีกหนึ่งรวมทั้งหมดเก้าคน นะครับรวมทั้งหมดเก้าคนคุณออกหมายจับทั้งหมดสิบห้าคน สิบห้าคน นะฮะผมว่าจากสิบห้าคนสิบห้าคนเนี้ย เจ็ดราย ยาเสพติด ยาบวกฟอก อีกแปดราย อยู่ในคดีจิ้งหลิง นะครับ อ่าทีนี้คุณก็บอกว่าอาจะไม่พูดนะผบตรจะไม่พูดไม่เป็นไรผบตรไม่ต้องให้เงินเดือนผมผมพูดแทนให้ ผมพูดแทนให้เอง เพราะอะไร เพราะประชาชนต้องเข้มแข็งประชาชนต้องมีส่วนรู้เห็นเอาถ้าประชาชนไม่รู้เนี่ยคุณคิดว่ายังไงเรื่องที่ผมพูดอ่ะ ถูกไหมครับ และ ผมก็จะเป็นตัวแทน ที่บอกว่าให้โฆษก อัยการไม่ต้อง ผมพูดเอง ใครจะปิดปากผม ใครมีสิทธิ์จะปิดปากผมล่ะ ก็ผมเป็นประชาชนน่ะ ผมเป็นประชาชนของประเทศนี้ของสังคมนี้ผมมีสิทธิ์จะพูด คุณเป็นหน่วยงานราชการคุณจะเป็นอัยการคุณเป็นเจ้าตำรวจช่างคุณ คุณไม่พูดผมพูด และผมจะพูดละเอียดด้วยนะผมเตือนซะก่อน อย่างคดี ดี เอส ไอ เนี่ย ผมบอกเลยที่คุณตั้งคำถามกับ ดี เอส ไอ ไอ้ได้ข่าวว่ามีสองร้อยห้าสิบล้านวอนนะ อ่า นะ ผมก็จะไปหาอัยการ ในคดีพิเศษ ที่ชื่อว่าท่านวิรุณ รองที่ชื่อว่าประยุทธ์เพชรคุณคุณคงจะจำได้ สองท่านนี้ จะเป็นผู้รับผิดชอบคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ผมจะเข้าไปสอบถามผมจะยื่นคำถามไว้เลยว่า ท่านจะต้องดำเนินการอย่างชัดเจนโปร่งใสตามกฎหมาย ห้ามนอกลู่นอกทาง คดีอย่างไอ้บอส ที่มีอัยการชื่อชัยนรงค์ แล้วก็ไปกิน นะชื่อชัยนรงค์ นะ แล้วถูกให้ออกจริงๆไอ้เนี่ยเป็นอัยการที่ต้องถูกไล่ออกสามครั้งเลยนะ ไล่สามครั้งเลยด้วยซ้ำ แต่เงียบเห็นไหม ผมไม่กลัวผมก็จะพูด ดังนั้นกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด จะต้องทำงาน เหตุที่ต้องทำงานก็เพราะว่าผมเป็นคนจ่ายภาษีอากรและนำไปเป็นเงินเดือนท่าน พวกผมประชาชนทั้งหลาย จะจับตาคดีตัวอย่างนี้ พร้อมกันทุกขั้นตอนไม่ว่าคุณจะไปอัยการไม่ว่าคุณจะไป ดี เอส ไอ ไม่ว่าคุณจะไปปสสไม่ว่าคุณจะไปปปงก็พังไปแล้ว และต่อไปมุ่งตรงไปที่พนันออนไลน์ คุณต้องบอกเลยว่าท้ายสุดของบท ทดสอบของประชาชนอย่างเรา ต้องมองไปที่พนันออนไลน์เพราะอะไร เพราะทุกวันนี้พนันออนไลน์ บ่อนการพนันแบบโบราณน่ะมันจบไปแล้ว ตอนนี้เป็นพนันออนไลน์ อย่างในอ้ำ พี เอส วี เงินที่ทำได้ คุณฟังแล้วจะตกใจ เดือนละ กำไรสามร้อยล้าน เอาเงินไปฝากที่ไหนสิงคโปร์ แล้วไปตอบศาลสิงคโปร์ได้ไหมสิงคโปร์แม่งไม่ยอมบอกนะเห็นไหม เห็นไหม ดังนั้น กระบวนการพนันออนไลน์ที่ทำลายระบบคุณธรรมทั้ง ตำรวจ ที่รับ ทั้งปปง นะครับที่ฟอกนะ สามหมื่นสี่หมื่นคดี สรุปแล้วทำได้แค่พันคดี พังแล้วประเทศไทย ผมขอจบการแถลงข่าวเพื่อให้เห็นว่าในคดีนอกล่าเนี่ยอสสเนี่ยเป็นพนักงานสอบสวนร่วมกันระหว่างตำรวจกับ ดี เอส ไอ ทีนี้ก็ชักงงๆแล้วอ้าวเฮ้ยมี ดี เอส ไอ ขึ้นมาอีกมีอสสเข้ามาอีกมีนอกราชอีกมีจิ้งหลิงอีกแล้วมันยังไม่จบ ยังไม่จบเพราะว่าผมยังค้างพวกคุณอยู่เรื่องหนึ่ง ว่ามันเป็นนอกราชชัดเจนเพราะไอ้กระบวนการนี้มันไปทำกันที่ ฉานซี มณฑลสานซี มณฑลสานซีที่ประเทศจีน แล้วทำยังไงขอเป็นตอนต่อไป นะครับขอเป็นตอนต่อไปวันนี้ Merry Christmas แล้วก็ถ้าเกิดมีใครสงสัยในสิ่งที่ผมแถลง ถามได้เลยครับ ถ้าไม่งั้น ทั้งหมดเนี่ย ฝากเอาไว้ นะครับเพราะมาเล่นมาเล่นเอามามาจับเอาเมื่อวานมาออกฟอกเงินเมื่อวานนะพอผมไปจี้เมื่อสองสามวันก่อน ผมไปจี้กับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งแต่ผมไม่บอกชื่อ มันถึงมาไง มันถึงเกรงใจผู้ใหญ่ที่ย้ายมันมามึง อ่ะ
แล้วตอนนี้มีที่ต้องให้จี้อะไรอีกไหมครับคุณชูวิทย์
คุณคิดว่าไม่มีได้ไงทุกวันนี้อัยการเนี่ย นะ กินข้าวกล่อง ผมไปที่ตลิ่งชัน เงินก็ไม่ได้สักบาท แล้วก็มาขู่ว่าจะมากระสงกระสุนไอ้บ้านั่นก็ไอ้ ไอ้บ้าหิวแสงนั่นก็จะมาหกแสนสองเจ็ดแสนอะไรของมัน ผมบอกก่อนเลยนะ คุณพวกไอ้พวกที่มาพูดหวังดีหยุดเลยนะ ผมเข้าใจแต่สิ่งที่ผมพูดนั้นน่ะ มันเป็นประโยชน์ทั้งสิ้น เป็นประโยชน์กับใครเป็นประโยชน์พวกคุณถ้าวันหนึ่งเรื่องมาถึงพวกคุณนะเป็นเรื่องของพวกคุณเองเนี่ยแหละคุณก็จะเดือดร้อน ดังนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้กลัวอยู่แล้ว แต่ผมพูดในกรอบของผม ก็ใช่ไหมล่ะปปง ใช่ไหมล่ะปปส และมันไม่มีใครกล้าพูดและผมถามว่าเอาแล้วคุณไม่มีใครกล้าพูดแล้วคุณจะให้ใครพูด อ่ะถ้าคุณบอกไว้ผมพูดแล้วผมระวังตัวเอางั้นผมก็ต้องไม่พูดสิ ดังนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมพูดอยู่ในกรอบทั้งนั้นผมไม่ได้ว่าใครไปมีเมียน้อยผมไม่ได้ว่าใครไปมี ลูกกับใครผมไม่เคยพูดผมไม่เคยยุ่งแต่ผมพูดเรื่องของคดีซึ่งเป็นประโยชน์กับสังคมสาธารณชนล้วนๆเนี่ยผิดตรงไหนคุณช่วยบอกผมก็เอกสารคุณเป็นคนของคุณเองทั้งนั้นน่ะ ใช่ไหมล่ะอันนี้แม่งก็เป็นวันของคุณระบุไว้วันที่สองคุณไปจับวันที่หนึ่งเลขคดีมีวันที่มีคุณไปจับชั่วโมงเดียวแต่คุณก็ไปบอกว่าต้องแยกกันมาอีกห้าวันแล้วคุณไปไหนมาห้าวันในคดีสำคัญแบบนี้ ขอคำถามครับ
หลังหลังจากจากที่ดำเนินคดีนะครับที่ต่างๆเนี่ยยังมีข้อสงสัยอะไรที่ ของบชนไหมฮะนอกจากสาม
คุณเข้าใจไหม สิ่งที่ผมสงสัยเนี่ยอย่างเส้นเส้นทางการเงินเนี่ย อ่ะที่ผมให้คุณดูเมื่อเที่ยวที่แล้ว คุณก็เห็นแล้ว เอ๊ะมีเส้นทางการเงินอย่างนี้แล้วเขาบอกว่ามีแต่แต่ต้นม้วนๆอยู่เอาแล้วทำไมคุณไม่ออกไหม ทำไมคุณไม่ออกข้อหาฟอกเงินก็นั่นนะสิแล้วทำไมคุณออกมาเมื่อเมื่อวานนี้แล้วคุณคิดว่าผ่านไปสองเดือนเนี่ย คุณคิดว่ามันจะยักย้ายถ่ายเทแค่ไหนก็ตัวคุณเองเป็นคนไปเห็นได้เองเนี่ยสามสี่วันหลังจากที่เกิดเหตุแม่งบัญชีเหลืออยู่แสนเดียวหมายตู้ห่าว ถามว่าผมมีอะไรอีกไหมผมก็ต้องถามกลับไปสิว่าเอกสารไม่ใช่ผมเพิ่งได้อ่ะไม่ใช่ผมได้มานานแล้วผมมาเก็บแล้วมากักทีทยอยให้คุณนะไม่ใช่ ผมก็เพิ่งได้มา ผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกัน ไอ้วันเช้าผมได้เส้นทางการเงินผมก็เอามาเปิดเผยให้คุณ ถูกไหมครับ วันนี้ผมได้บันทึกการจับกุมแม่งแยกวันกันเว้ย ยี่สิบหกวันตุลาวันวันที่หนึ่งพฤศจิกาวันหนึ่งแล้วระบุด้วยไม่พบผู้เกิดก่อเหตุ ทั้งๆที่ใน ซี ซี ที วี ปรากฏและสองคนนี้ที่คุณจะเป็นพยานไปซัดไอ้ตู้ห่าวคุณบ้าไปแล้วอีกค่ะ มันจะซัดหรอก จริงมากคุณคิดตามธรรมชาติแม่งอยู่แก๊งเดียวกันแล้วเป็นแก๊งจีน มันไม่มีทางที่จะซัดเพราะอะไรญาติพี่น้องมันอยู่เมืองจีนอยู่ ผม มีข้อมูล บางอย่างเนี่ยผมก็ใช้ Facebook ในการสื่อสาร แต่บางอย่างอย่างเงี้ยผมไปนั่งอธิบายใน Facebook เนี่ย มันไม่มีคนที่มันจะเข้าใจง่ายๆ ผมเลยจำเป็นต้องยืมคุณว่าคุณมาดูเถอะและคุณก็ไม่ใช่ว่าให้ประโยชน์อะไรกับผม ไม่มีผมไม่ได้หวังต้องการอะไรบางคนถามว่าผมอยากดังเหรอขอโทษทีผมดังมานานแล้ว และอย่างเงี้ยใครจะมาพูด มีแต่พวกไปยื่นซองยื่นซอง และใช่ไหมที่เขาทำรับลมคมในเล่ห์เหลี่ยม ทำงานใต้ดิน ทำสำนวนนิ่มๆแล้วทำตัวแข็งๆอย่างนั้นอย่างนี้ ไป ผมเนี่ยบอกเลยว่าผบตรต้องให้เปลี่ยน คุณไม่เปลี่ยนผบชนวันนี้ไม่เป็นไรเมษา คุณปังไว้เลยถ้าไม่งั้นน่ะ เก้าอี้เขย่านะผมผมไม่รับประกันนะ แล้วผมจะเขย่าไปเรื่อยๆ เอากากบากไว้ได้เลยคนนี้เอาออกจากบัญชีซะ เอาคนที่ผบตรสบายใจไม่ต้องใครเลยแล้วแต่ผบตรเลย จะเอา ตาอุ้ยตาเอ้ยอะไรมาคุณเอามาเลยของคุณเพราะคุณเป็นผบตรแล้ว คุณต้องตัดสินใจ วันนี้ถ้าคุณไม่ตัดสินใจเนี่ย ไอ้เรื่องเนี้ยมันจะลามไปที่คุณ แล้วผบตรต้องตัดสินใจ มิตรภาพส่วนมิตรภาพ นายเก่าส่วนนายเก่าวันนี้ตำแหน่งผบตรจะต้องบริการประชาชน จะต้องทำความจริงและจะต้องคัดเลือกเอาคนที่ทำงานกับประชาชนได้ ไม่ใช่เอาคนที่ทำงิบงิบอุบอุบซ่อนซ่อนนะอ่านานๆโผล่มาทีอ่าฮะอ่าแล้วก็หายไป นะโดยเฉพาะในคดีสำคัญแบบนี้ คุณควรที่จะมาพูดแถลงแทนผมหรือเปล่า เพราะถ้าคุณทำโปร่งใสอ่ะ ผมก็สบายใจสิครับ แต่คุณทำไม่โปร่งใสก็สิ่งที่ผมบรรยายมาเนี่ยล้วนไม่โปร่งใสทั้งนั้นน่ะ ถ้าคุณทำโปร่งใสจริงผมจะไปผมจะไปว่าคุณเรื่องอะไรผมต้องชื่นชมคุณด้วยซ้ำ ถูกไหมครับ ดังนั้นเรื่องนี้ผมเตือนผบตรเตือนไปทั้งท่านอสส ผมไม่กลัวหรอกครับ ถ้าผมพูดอย่างนี้ในสภาผมยังพูดไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
คุณชูวิทย์ครับขอเช็คข้อมูลตัวยาซองทอง
ฮะ
ตัวยาซองทอง
ฮะ
ตัวตัวยาซองทองนะที่เจอ ซองแรกมีจำนวนเท่าไหร่นะครับซองที่สองเป็นเก้าล้าน กรัม
นี่ครับคุณมาดูนี่ได้เลยครับเพราะระบุไว้เพราะว่าถ้าผมพูดไป มันก็ไม่ชัด เนี่ยระบุอยู่เนี่ย เนี่ย วันที่ตรวจยึดนะครับ อ่า อันนี้ คดีเจ็ดเก้าสี่ เจ็ดเก้าสี่วันที่ยี่สิบหกตุลาพบอะไรบ้าง คุณมาดูได้เลยครับเฮโรอีนนู่นนี่นั่นนะครับ หลักฐานเนี่ยทั้งหมดจะอยู่นี่ นะครับอาคารวิบแวบส่วนวันที่ คุณดูรีเฟกนี่ได้ อันนี้คุณตรวจวันที่ก็คุณตรวจเองวันที่คุณเขียนวันที่หนึ่งตรวจอยู่ชั่วโมงเดียว แต่อันนี้คุณระบุวันที่สอง อ่าใน Big Data คุณระบุวันที่สองอันนี้เลขคดีแปดศูนย์สาม ทุกอย่างเนี่ยมีเอกสารมีหลักฐาน support ให้คุณ ผมไม่ได้พูดปากเปล่า และข้อสังเกตของผมเนี่ย ถ้าคุณตรวจแค่ชั่วโมงเดียว ทำไมคุณต้องแยกมาตรวจวันที่หนึ่งเออถ้ามาตรวจวันที่หนึ่งโอ้โหมันต้องตรวจทั้งวันทั้งคืนเลยโอ้โหมันใหญ่มาก ต้องเตรียมกำลังอีกห้าวัน เอาเถอะเอาให้เต็มที่ คุณตรวจแค่ชั่วโมงเดียวและอาคารเล็กๆอย่างนั้น และอาคารเล็กๆตรงนั้นแหละครับมันคือโกดัง มันคือโกดัง เออคุณคุณมีอะไรถามผมอีกนอกจากคดีนอกลาดนะครับ คือคุณกับผมเนี่ยต้องพยายามแชร์ข้อมูลให้ตรงกัน นะครับ สรุปแล้วในพื้นที่เดียวกันเนี่ยคุณไม่ค้นเลขที่บ้านเดียวกันคุณไม่ค้นห่างระยะเวลาไปห้าวันคุณถึงไปค้นการไปค้นที่วิบวับซึ่งเป็นโกดังเนี่ยคุณใช้เวลาชั่วโมงเดียว อันนั้นหมายความว่าทำไมคุณไม่ค้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกคุณเว้นระยะเวลาไปห้าวัน ส่วนเอกสาร ของกลาง เออเรื่องนี้ยังไม่ได้พูดนะ สำเนา เอกสารของกลางหายแวบไปกับตาที่สน.ยานาวา หายไปแล้วครับ เอกสารใบ ใบสำเนาลงบันทึกของกลาง หายครับ ดองหมายจับ ดองข้อหาสองเดือนกว่าจะมาตั้งเรื่องฟอกเงิน พยานหายครับ ผมถามคุณอย่างเงี้ย นะข้อสงสัยของผมเนี่ย มันจะเข้าไปสู่ในกระบวนการศาลก็ย่อมทำให้ศาลท่านสงสัย เพราะมันเป็นเหตุให้ยกผลประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย เพราะโทษหนัก จะต้องปราศจะต้องลงโทษโดยปราศจากความเคลือบแคลงสงสัยใดๆข้อสังเกต วิบวับคาอยู่ในพื้นที่เดียวกัน แต่การตรวจและการลงเลขคดีต่างวันต่างคดีกัน แถมวันที่หนึ่งคุณไปลงวันที่สอง คุณแยกเพราะอะไรครับ เพราะคุณจะให้มันน้อยลงที่คุณถามวันที่ยี่สิบหกเนี่ยสี่โลกว่า รวมแล้วเนี่ยอยู่เนี่ยสี่โลกว่า แต่วันที่หนึ่งเนี่ย เก้าร้อยห้าสิบกรัม ผมถามคำถามกลับไปไงว่าทำไมคุณไม่ค้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก เพราะอะไรวันที่หนึ่งคุณค้นแค่ชั่วโมงเดียวเองไง ซึ่งจริงๆเนี่ย คุณเขียนตกตัวเลขตกไปหรือเปล่าจริงๆแม่งห้า เก้าสิบห้ากิโลหรือเปล่า ดังนั้น ผมพูดประเด็นต่างๆเรียนให้สื่อมวลชนทราบว่า ด้วยพฤติการแบบนี้เนี่ย ผมจึงขอให้เปลี่ยน เปลี่ยนตัวครับยังไงก็ต้องเปลี่ยนเพราะให้ผบต.อ่าผบตรไม่เปลี่ยนผบชน ตำแหน่งเอาละคุณรอเมษาได้ไม่เป็นไรรอได้ เพราะว่าถึงเมษาก็จะมาอีกทีนึง แต่ตอนนี้สำนวนตัวนี้ คุณต้องเปลี่ยน ก็อย่างที่บอกแล้วครับเปลี่ยนม้ากลางศึกก็ม้ามันป่วย ไม่เปลี่ยนก็ยิ่งแย่ถึงแม้คุณให้ อ่าอัยการทำแต่อัยการเขาทำอยู่สองเรื่องเรื่องคดี คณะทำงานในเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติใช่ไหมส่วนเรื่องพนักงานสอบสวนเขาแต่งตั้งอสสแต่งตั้งบชนปบปปสบชก แล้วก็เทคโนโลยี ส่งทำสำนวนส่งมาให้เขา ก็ คุณดูดิมีตั้งเยอะแยะ คุณจะผู้ช่วย เสนอประ ประจวบก็ได้ผู้ช่วย ตลอประจวบเอาไปทำก็ได้ คนเก่งๆเยอะแยะแต่ไม่มีใครก็ทำแบบนี้หรอกมึง ผมชี้ให้คุณดูแล้วว่าถ้าทำแบบนี้มันก็น่าสงสัยว่าเข้าอีหลอบเดียวกับหลงจู้อีกแล้ว อ่ะโอเคนะเดี๋ยวคุณง่วง บ๊ายบาย ขอขอบคุณนะ Merry Christmas ทุกคนนะฝากไปถึงประชาชนนะคนไทยก็ขอให้ Merry Christmas และขอสวัสดีปีใหม่ ขอให้คุณทั้งหลายเนี่ย ยืนยงคงกระพันมั่นคงสถาพร ในการต่อสู้นะครับกับสิ่งที่ไม่ยุติธรรมไม่ถูกต้อง นะครับ ไม่ว่าเราจะ ไปบินไม่ได้ เราก็จะต้องวิ่งเมื่อเราวิ่งไม่ได้ เราก็ต้องเดิน เมื่อเราเดินไม่ได้คนอย่างผมก็จะคลาน เพื่ออะไรครับเพื่อมุ่งตรงไปข้างหน้า ต้องมุ่งตรงไปข้างหน้าให้ได้เราต้องชนะให้ได้ครับ สิ่งที่เราจะชนะวันนี้จะเป็นผลปรากฏในวันหน้าไม่ใช่วันนี้ เราแพ้มาเยอะแล้วครับมันถึงเวลาแล้วที่ประชาชนอย่างเรา จะต้องชนะ ไม่ว่าวิธีใดวิธีหนึ่งแล้วครับ ขอบคุณครับ
คุณชูวิทย์จะไปพบอัยการในคดีพี่เสรี
จันทร์อังคารนี่แหละ ไอ้ผมกินแต่ข้าวกล่อง ไปกินไป ดี เอส ไอ ดีกว่าให้ได้กินดีหน่อยไปหาตำรวจดีกว่ากินดีเลยครับปูผัด อัยการนี่ไม่มีงบอ่ะ ช่วยไปบอกหน่อยเถอะรัฐบาลตื่นมาสักทีมัวแต่แจกไปให้ให้อัยการหน่อย อ่าอัยการเนี่ยไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ตลิ่งชันเนี่ยกินข้าวกล่องแล้วกินกันทั้งหมดเลยแล้วเอาน้ำเปล่ากับข้าวกล่องมาให้ผมกินแล้วผมเป็นคนไม่กินเนื้อสัตว์ วันจันทร์อังคารนี่แหละกำลังทำ กำลังทำ เรื่องราวต่างๆเพราะว่าเวลาไปนี่ก็ทำแบบโบราณ พิมพ์แล้วพูดผมก็พูดเขาก็พิมพ์อย่างนี้มันโบราณ ถูกไหมผมพิมพ์มาให้คุณหมดเลยเออแล้วผมมาเอามาให้คุณเลยดีกว่าเออง่ายกว่าไหมหรือไม่ผมพูดใส่เทปแล้วคุณไปแกะ จะต้องอยู่ด้วย จะอยู่ไปทำไมล่ะผมว่าผมเอาให้คุณ ใช่ไหมแล้วต้องเขียนเป็นภาษากฎหมายด้วยนะต้องแก้นู่นแก้โอ้โหเวียนหัว กินข้าวกล่องไปสองกล่องยังไม่อิ่มเลยอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ต้องไป ดี เอส ไอ ใช่ไหม เนี่ยแล้วพัชรินเนี่ย ที่ที่รับเงินไอ้ คอลเซ็นเตอร์มาอีกอะ ไปรับหน้าที่แทนตู้ห่าวแล้วผมบอกแล้วหลายครั้งแล้วปล่อยให้พัชรินเข้าไป สอบถามแล้วกลับมาก็มาเอาโน่นนี่ออกเออแล้วผมยังสงสัยเลยว่าศาลจะให้ประกันไหม เออต้องถามอยู่นะ เออฝากถามศาลหน่อยว่าศาลจะให้ประกันไหมเนี่ยอย่างเงี้ย นะ เออเพราะว่ายายแยมเนี่ยอ่าอ้ำกับแยมมีลูกห้าเดือนยังไม่ให้เขาประกันเลยนะเออก็ต้องบอกก่อนนะว่าจะให้ประกันหรือเปล่า ผมก็มีสิทธิ์ถามอีกอะผมถามทั้งนั้นน่ะมันเป็นสิทธิของผม ถูกไหมครับ คุณไม่เห็นเหรอ ว่าว่าว่าสิทธิของประชาชนเนี่ยใหญ่แค่ไหน ใหญ่ที่สุด นะครับผมต้องถามได้ไม่ต้องกลัว ใช่ไหมเพราะถ้าพฤติการอย่างนี้ให้ประกันอีกก็ไม่ไหวนะ อ่ายักย้ายถ่ายเททรัพย์สินเนี่ยตำรวจก็ให้มาสองเดือนแล้วนะ ถูกไหมครับ ประกันไม่ได้ จบ เออ ขอบคุณครับ